สวัสดีพี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนวันนี้รายการอุ่นใจก็มาเจอกับพี่น้องแถมแล้วเนาะก็อ้ำก็มากับสองโตเหมือนเดิมเนาะสวัสดีจันหอมไอยอด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่อามแล้วก็น้องจันหอมเนาะแล้วก็ผู้ฟังทุกคน สวัสดีครับ
เจ้า สู้เจ้าดีเจ้า ปี้อ้ำไอยอด
ก็อยู่ดีเนาะสองโตเนาะ
เจ้าอยู่ดีเจ้าปี้อ้ำ
พี่อ้ำไข่ถามไอยอดนี่เป็นเกษตรกรเนาะ
แม่นละแม่นละ เป็นลูกชาวนา
อืม
เป็นลูกชาวสวน
อ๋อ
อืมไอยอดเคยปลูกซังแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ซังหลายลำแล้วมันตายนี่เคยเหรอ
อืมอืมอืม
โอ้
<laughs>
แต่ก่อนนี่เคยกะ
ใครคือมันใหญ่เร็วนี่เนาะ
เออ ป่อเนี่ยไปปลูก อ่า ยางพารา
อืม
อืม
เออ ยางพาราปลูกได้ สองสาม เดือนเนาะ นึกว่าจะให้มันใหญ่เว้ย ก็เลยเอาปุ๋ยเนี่ยใส่ให้มัน
<laughs>
เป็นจั่งใด
สุดท้ายมันก็ตายหมด
โอ
<laughs> ใส่ปุ๋ยหนักเกินไป
้เนาะ เออเนาะเออเนาะ
อืมๆ ไข่เร่งคือมันออกผลไวๆเนาะ
แม่นละ
ใจห่อนนี่
อืม
อืม แม่นแม่น
อืมก็วันนี้ก็ไอยอดก็มีเรื่องเกี่ยวกับปลูกผักปลูกไม้อะมาเล่าอ่ะ
แม่นละ
อ่าขอเชิญเชิญเล่าให้เราฟังเนาะ
เป็นเรื่องคำสมเทียบของพระเจ้าเยซูเนาะ
อืม
อืม
อยู่ในมาระโกบทที่สี่ข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เรื่องเมล็ดพืชที่งอกขึ้น พระเจ้าเยซูว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็เหมือนคนหนึ่งไปหว่านเม็ดข้าวลงในดิน ยามเมื่อคืนเขาก็หลับไป แล้วก็เมื่อวานก็ตื่นขึ้นมา เม็ดข้าวนั้นใหญ่ขึ้นมายามไหนเขาก็บ่ฮู้ ย้อนว่าดินนั้นเฮ็ดหื้อเม็ดข้าวใหญ่เป็นเก่ามันก่อน แล้วก็ออกเป็นฮวงข้าว แล้วก็มีเม็ดเต็มหัวมัน แล้วข้าวสุก เขาก็ฮื้อคนไปเกี่ยวข้าวยามนั้นเลย ย้อนว่าถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว
ก็ในเรื่องนี้ก็เป็นคำสมเทียบขององค์เจ้าเยซูเนาะพี่อำหันว่าเม็ดพืชนี่ก็แปลว่าเป็นพระคำของพระเจ้าเนาะไอ้ยอดเนาะจันหอมเนาะ
อืมอืมแม่นละ
แม่นโด
อ่าเฮาก็มาต้องแอบกันเนาะ
อืม
ในเรื่องนี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าจะไหน
ในเรื่องนี้พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เติบโต ในเรื่องที่ว่าเม็ดข้าวนั้นใหญ่ขึ้นยามไหนเขาก็บ่ฮู้
ใจแล้ว
อืม
เนาะ
ใจแล้ว
เฮามองมาหันเนาะ
อืม
อืม
มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้เม็ดข้าวนั้นเติบโตขึ้นเนาะ
แปลว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ฮื้อคนใดคนหนึ่งเติบใหญ่ขึ้นมา
อืม
บ่ใช่เป็นการงานของคนที่ฮื้อคนใดคนหนึ่งใหญ่แต่เป็นการงานของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ฮู้กุอย่างในเรื่องนี้นี่ไปอำหันก็ย้อนว่าในที่นี้บอกว่าเมื่อข้าวสุกแล้วก็เขาก็ไปเกี่ยวข้าวย้อนว่าฮอดฤดูแล้วถึงฤดูแล้ว
อืม
ก็แปลว่า พระเจ้าฮู้ว่าคนไหนสุขคนไหนบ่สุขฮู้กูอย่างในชีวิตเนาะพระคำของพระเจ้าเติบใหญ่ในชีวิตของคนนั้นแล้วพระเจ้าก็ฮู้
อืม
แม่นแล้วเนาะเพราะว่าพระคำของพระเจ้านี่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเนาะ
อืม
อืม
เมื่อคนใดคนหนึ่งเขารับพระคำของพระเจ้าอยู่ในใจของเขาแล้วพระเจ้าก็ฮู้ว่าไอ้คนนี้ใจมันเปิดแล้ว
ใช่ละใช่ละ
ใจมันที่จะรับเชื่อพระเจ้าเยซูแล้ว
อืม
ใจมันที่จะมีพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาแล้วพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ฮู้เนาะ
ใช่ละ
เขาบ่สามารถที่จะฮู้ว่าเออดูหน้าตาแล้วคนนี้สุกแล้วบ่บ่สุก
ใช่ละ
สุกแล้วบ่หรือว่ายังเขาบ่ฮู้
เออเอาจุ่มน้ำจุ่มน้ำความ
เออ
อ๋อ
ขมใจเนาะ
เออ
แม่นละแม่นละ
อืม
อืมมีแท้มา
อืม
จันนี่หันแหมอย่างหนึ่งในพระเจ้านี้ พระเจ้านี่เพิ่นนี่มีเวลาติเกี่ยว เกี่ยวข้าวอีแน่ เพราะว่าในนี้ว่าเมื่อข้าวสุกแล้วพระเจ้าก็ใจเคี่ยวไปเกี่ยวข้าวอีเนาะ
อืม
ก็มีฤดูหว่านแล้วก็มีฤดูเกี่ยวอีแน่ปีอ้ำไอยอด
อืม อืมกูอย่างก็มีเวลาของมันเนาะ
อืม
แม่นละแม่นละ
อืม เออพี่อำหันว่าในที่นี้นี่ บอกว่าหว่านลงในดินอีวะ ก็
อืม
อืม
พื้นหน้าก็ว่าดินนี่ก็เป็นในโลกเฮานี่น่ะ เนาะพระคำของพระเจ้าก็คือเรื่องของพระเจ้าเรื่องขององค์เจ้าเยซูนี่ละก็ถูกหว่านในโลกนี้ก็ว่าในพื้นดินโลกนี้ก็เป็นดินเป็นนาของพระเจ้าที่พระเจ้าแปลงพระเจ้าสร้างเนาะ
อืม
แม่นแล้วเนาะ บางเตื้อเฮาก็คิดว่าเออเมล็ดข้าวนี่เป็นเมล็ดที่ออกมาจากธรรมชาติ เป็น
อืม
อืม
เมล็ดที่ออกมาจากอีปู่อีแม่ที่เอาฮื้อมาแล้ว
อืม
อืม
ก็เฮามีเจื้อข้าวอันนี้
ใช่ละ
อืม
เฮาก็สามารถปลูกข้าวกินได้เฮาก็คิดจะอ่านเนาะ
อืม
แต่แต่แต่แล้วเก้าๆมันน่ะ เมล็ดข้าวหรือว่าเมล็ดพืชต่างๆผลไม้ต่างๆเมล็ดพืชแรกๆคือพระเจ้าเป็นคนสร้างพระเจ้าเป็นคนฮื้อเฮามา
อืม
อืมพระเจ้า
เนาะ
อืมอืมอืม
ปั้นให้เฮาหน่อยยอดอืม
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ตึงรวมไปถึงดินน้ำสปะสเปดต้วยเนาะอันนี้นี่
แม่นแล้ว
แม่นแม่น
หลายคนว่าธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs>
อืม
บอกว่าดวงอาทิตย์เนาะที่
อืม
เออ
แสงเอาฮื้อมา
อืม
อากาศที่พักมา
อืม
แล้วก็น้ำที่พระเจ้าลงมาจากฟ้าแล้วก็อยู่ในดินคนเฮาจะคิดว่าเป็นธรรมชาติแต่แต่แต่แล้วสิ่งเหล่านี้พระเจ้าฮื้อเฮาทุกคนเนาะ
อืม
อืม
อืมพระเจ้าแปลงสร้างธรรมชาติเนาะอืมขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ได้ฮู้แจ้งขึ้นเนาะท่านผู้ฟังเนาะก็เอาเฮามาต้องคนคนในเรื่องนี้นี่เป็นจังไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
ปีอำหันว่าคนในเรื่องนี้นี่มีหน้าที่หว่าน หว่านพระคำของพระเจ้าก็ว่าหว่านเม็ดข้าวนี่นะอ่ะหน้าที่ของมันก็หว่านยามเมื่อคืนมันก็หลับยามเมื่อวันมันก็ตื่นขึ้นมา หน้าที่ของมันนิ่มใจไปเคหือเม็ดใหญ่น่ะข้าวใหญ่ใหญ่มันเดียวนี้ใหญ่มันเดียวนี้ใจหน้าที่ของคนหว่านว่ะคนนี่หว่านอย่างเดียวพี่อำก็คิดถึงเรื่องของเปาโลแล้วก็อปอลโลเนาะ
อืม
อืม
เปาโลเป็นคนหว่านอปอลโลเป็นคนหดน้ำ
อืม
พระเจ้าเป็นคนยะคือเขาเติบโต
อืม
ชาวไร่ชาวนานี่เคบังคับหื้อเม็ดข้าวใหญ่ก็บ่ได้นะไอ้ยอด
อืม
แม่นละ
อย่างที่ไอ้ยอดไปเคหื้อต้นนั่นมันใหญ่เนาะใส่ปุ๋ยใส่หยังถ้าเฮาบ่ฮู้ก็ตายหมดเนาะ
อืมอืม
แม่นละ
อืมอืม
เฮานี่เป็นผู้สอนคำของพระเจ้าจะไปเคไปบังคับหื้อไผใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณก็บ่ได้
อืม
ใหญ่ตำเดียวนี่สอนบ่ฮู้เต้าใดแล้วนี่
อืม
ก็บ่ได้เนาะเฮามันถ้าลืมว่าหน้าที่ของเฮานี่มันใจเคหื้อเขาใหญ่พระเจ้าหื้อเขาใหญ่มันถ้าไปโกรธไปเกลียดเปิ้นเนาะหน้าที่หว่านก็หว่านหว่านหว่านไปเนาะ
แม่นละ อืม แม่นละ เราต้องเอาพระคำของพระเจ้าหว่านในจิตใจของเขาหว่านพระคำของพระเจ้าให้เขาเนาะ
อืม
ใจแล้ว
อืม
อ่าเมื่อเขามีพระคำอยู่ในใจของเขาแล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นตามลำดับตามขั้นเนาะ
อืม
เออแม่โนแม่โนในเรื่องนี้ก็หันเนาะที่ว่าเม็ดข้าวนี่ใหญ่เป็นต้นก่อน
อืม
แล้วก็ออกเป็นโฮงแล้วก็มีเม็ดข้าวเต็มโฮงนั่นอีเนาะมันมีลำดับมันเนาะ
อืม
มันใจว่าจะเลอะมาก็ปลูกเสร็จแล้วก็เป็นหน่วยออกเลยก็มันใจเนาะอืมมัน
อืมอืมอืม
อืม
ต้องใหญ่ค่อยๆใหญ่เป็นเก่ามันก่อนแล้วก็มีฮวงออกมาแล้วก็ข้าวก็เต็มหั้นเนาะอืมกูอย่างก็มีลำดับขั้นตอนการเติบโตของมัน
อืม เออแม่โนความเจือของเฮาก็เหมือนกันเนาะว่าการเติบโตของความเจือเฮาก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับไปเนาะ
เฮาบ่สามารถที่จะบังคับให้เติบโตได้เนาะ
อืม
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 มันใจหน้าที่เฮา
แม่นละพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้เติบโตเนาะ
อืมอืม
อืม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 
อืมอืม
เออแม่โนจันนี่หันคนแหมอย่างหนึ่งคือว่ากุนเฮานี่นะหลายเตอก็เข้าไปสุนหน้าที่ของพระเจ้าเนาะ
ใจแล้ว
เออการใหญ่ของเม็ดนี่มันใจหน้าที่ของเฮานี่เฮานี่เหี้ยเกินหน้าที่ของเฮานี่แม่นะ
แม่นละแม่นละ
อืมใจแล้วใจแล้ว
อืม
บางคนก็ใคร่เป็นพระเจ้าเนาะ
เออแม่โนสุนหน้าที่พระเจ้า
ซุน <laughs>
แม่นแล้วเนาะเฮาก็บ่ต้องเกินหน้าที่ของพระเจ้าเนาะ
<laughs>
แล้วก็เฮาก็ต้องหว่านตอนที่เฮายังมีโอกาสอยู่
อืมอืม
อืม
เนาะถ้าเฮาบ่มีโอกาสแล้วเฮาอยากจะหว่านแต่ใดเฮาก็บ่ได้หว่านแล้วเนาะตอนที่เฮามือหูตาของเฮายังแข็งแรง
อืมอืม อืม อืม
อืม
ยังไปไหนมาไหนได้เฮาก็ต้องรีบรีบออกไปหว่านวันหนึ่งเมื่อเฮาเจ็บป่วยหรือว่าเมื่อเฮาแก่ขึ้นมาแล้วเฮาอยากจะไปหว่านก็หวังได้แล้ว
เออแม่
ใจ
เพราะว่าเฮามีโอกาสแล้ว
โน
อืม
เนาะตอนที่เฮายังมีโอกาสเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม อืม
อ่าเฮาต้องรีบรีบออกไปหว่านพระคำของพระเจ้านะครับพี่น้อง
ใจแล้วใจแล้วไปอำก็หันว่าหน้าที่ของคนหวานนี่หวานพระคำเนาะไอ้ยอดเนาะ
อืม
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 มันใจว่าหวานอย่างอื่นหวานเงินหวานทองหวานความช่วยเหลือก็มันใจอันที่จะหื้อใหญ่หื้อโตนี่ก็เป็นพระคำของพระเจ้า
อืม
เนาะ
แม่น
แล้วก็ เฮาที่เป็นผู้เจือนี่คือเจือในพระคำของพระเจ้า
อืม
เนาะมันใจเจอในคน
อืม
บางเทื่อคนหวานก็ว่าแข็งๆก็มีเนาะ
มีการผิดพลาดเนาะ
ก็ เออย้อนว่าเป็นคนเนาะ
เออ
อืม
แม่นละ
คือหวานพระคำของพระเจ้าแล้วก็คือเจือพระคำของพระเจ้าเนาะมันถ้าหวานอย่างอื่นแล้วก็มันต้องเจือในคน <laughs> เจือในพระเจ้าเนาะ
อืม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 
อืม แต่ว่าคนที่เป็นผู้หว่านก็ต้องมีสติต้องระวังตัวดีๆเนาะ
อืม
อืม
เออแม้นว่าโอ้ปากนี่หว่านพระคำดีแต่ว่าพฤติกรรมบ่ดี
อืมอืม
อันนี้ก็ทำให้คนอื่นล้มลงสะดุดได้เนาะ
อืม อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
แม่นละ
อืม
อ่ะในเรื่องนี้เฮามาต้องผีมารซาตานน่ะมีมีการงานของมันหันติไหน พี่อำคันนะว่าบางเตื้อนี่ คนหวานนี่กลายเป็นอย่างตะกี้ที่เฮาว่าเนาะว่าสุนเป็นพระเจ้าเนาะอืมใคร
อืม
อืม
ตัดสินพิพากษาเปิ้น
อืม
อืม
เออมันใหญ่สักเตอมันใหญ่สักเตอ
อืม
อืม
เออใส่ปุ๋ยเลย
อืม
<laughs> ยังไงยอดเนาะ
อืม แม่นละ
ตายเหีย
อืม
อ่า
ก็เฮ็ดเกินหน้าที่ตัวเก่าเนาะซาตานก็บางเตื้อก็ใครเฮ็ดหน้าที่พระเจ้าเนาะเฮาก็บ่ถ้ามีใจเฮ็ดหน้าที่แทนพระเจ้าจะนั่นเน้อบ่ดูแลบ่เบิ่งแยงมันแล้วมันใหญ่สักเติมพอมันแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ก็แปลว่าเฮาไปตัดสินเขาก็บ่ดีเนาะในที่นี้เฮาหันว่ามันมีลำดับขั้นตอนเวลาใหญ่ของมันเนาะเป็น
อืม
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 เก่าก่อนกาเป็น ห่วงออกมากาแล้วก็เม็ดข้าวเต็มเก่าของมันเนาะ
อืมอืมอืม
แม่นแม่นแม่น
เอาเป็นว่ากลายไปว่าเออมันไม่ใหญ่สักเตือตึงเมื่อวานละมันออกไปแล้วขี้คร้านแล้วว่าจะได้ก็มันนั่น
เออ แม่นละแม่นละ
บ่ออกแล้วก็ยะหือเฮามันไขออกไปเฮเสียกำลังใจเฮเนาะ
อืม แม่นละโอ้
อืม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 
โอ้ก็ ที่มารซาตานเฮ็ดหือเฮาใจอ่อนไป เนาะ
แม่นละ
แม่นโด
บางเตื้อก็เฮาไปหว่านกับคนที่บ่เชื่อเนาะ
อืม
มันก็ไปหลายเตื้อก็โอ้มันก็ยังบ่เชื่อเตื้อ
เออ
เฮาก็ท้อแล้วเบื่อแล้วเอ้เนาะ
อืม ใช่ละ
อันนี้คือความคิดของผีมารซาตานแล้วบางเตื้อก็
อืม
ไปวางมืออธิษฐานรักษาโรคโอ้บ่หายโอ้อันนี้ก็ใจเฮานี่อยากจะให้หายมันบ่ใช่เวลาของพระเจ้าเตื้อเนาะ
เวลา
อืมอืมอืม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออๆแต่ถ้าพระเจ้าให้อนุญาตให้มันเกิดขึ้นเนาะ กำเดียวมันก็หายทันทีเนาะ
ใช่แล้ว
อืมอืมอืม
เฮาเฮาบ่ฮู้ว่าพระเจ้าคือเขามาเจอพระเจ้ายามไหนอืมก็ว่าพระเจ้าจะฮือเขาหายามไหนเฮาไปบังคับไปเคมันได้
อืม อืม แม่นละ
เนาะเป็นการงานของพระเจ้า
อืมอืมอืม
อ่ะพี่อ้ำก็สรุปเนาะในเรื่องนี้เนาะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เฮ็ดให้คนเติบใหญ่ขึ้นมาเนาะแล้วก็การเติบใหญ่ของคนแต่ละคนนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมันงึดเนาะย้อนว่ามันเป็นเรื่องของเขากับพระเจ้าเนาะว่าเขาใหญ่ก็ว่ามันใหญ่มันเป็นของเขากับพระเจ้าเฮาจะมาต้องเพราะว่าเออนี่ใหญ่แล้วพอแล้วพอแล้วมันใหญ่เตอก็บ่ได้เนาะ ครูก็ว่าคนสอนสลาสอน จะไปเคไปบังคับหือใครคนใดคนหนึ่งใหญ่ก็บ่ได้มันใจหน้าที่ หน้าที่ของเฮาก็คือหว่าน อธิษฐาน รดน้ำก็ว่าปันแบ่งปันพระธรรมของพระเจ้าให้เขาเนาะที่เหลือก็เป็นการงานของพระเจ้า ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮามันต้องเฮ็ดหน้าที่ของพระเจ้าเนาะมันต้องไปสุนการงาน <laughs> ที่มันใจหน้าที่ของเฮาก็ขอพระเจ้าปันป้อนท่านผู้ฟังจุผู้จุคนวันนี้เนาะสวัสดีเจ้า
ขอพระเจ้าปันปอนเน้อพี่น้องทุกคน
เจ้าสู้เจ้าดีพี่น้อง